ปูนจะเอาอะไร บอกแม่ก่อน น้องปูนไปทำอะไรมา จะเอาอะไรลูก
ดิน
จะเอาดินอะไรอะ
รูดิน
รถดินตรงไหน
รูดิน
รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่เอาให้
รูดิน
รอตรงนี้
มัน
โอเค เดี๋ยวแม่เข้าไปเอาให้
รถ
น้องปูนเข้าไม่ได้หรอก รู้เรื่องไหม คันนี้ไหม
อันนี้
คันนี้
รถแม่เป็น แม่เป็น
ครับ
มันอยากเอาไอติมอ่ะ
โอ้ย น้องปานทำไมกางเกงน้องเป็นอย่างนั้นหรอ ดึง ดึงกางเกงให้น้องไวๆ ดึงกางเกง แน่ โอ้โห ปูน สภาพไม่ไหวเลยเนี่ย น้องปันดึงกางเกงให้น้องก่อนเร็ว
ดินแม่เป็น
ดึงกางเกงให้น้องก่อน โอ้โห ปูนดึงกางเกงที่ลูก กางเกงอะตูดน่ะ
บันนี่
ดึงกางเกงก่อน
บัน เอารองเท้าจมไม่แก้ววันเนี้ย
พี่ปานดึงกางเกงให้น้อง
โอ้ย
แม่บอกให้ดึงกางเกงให้น้องก่อนเร็วๆ น้องปาน แหมแม่บอกให้ดึงกางเกงให้น้องก่อนเห็นไหม <laughs> ตูดมันออกมาแล้ว ดึงกางเกง ดึงเร็วๆ
ดาดาดี
ให้พี่ปันดึงกางเกงก่อน
ดาดี ดาดี
อ่ะดึงขึ้นพอละพอละ โอเคโอเค โอ้โห
แม่เป็น
ครับ
เอาไม้จมน้ำ
ไหนน้องปูนหันหน้ามาที่โอ้โห ไม่เหลือเลย
เอ้า จม
ไม่เหลือเลยสภาพ
เจ๊
อือหือ หมดเลย
รถดิน
ปูน
ผม
น้องปูนเงยหน้าดิ ไหนดูหน้าดิ ดูหัวนั่น
พี่บัน
ใครทำ ใครทำ
พี่บันหา
พี่ปันทำเหรอ
ไม่ได้ทำนะคุณ
ไม่ทำได้ไงเนี่ยน้องบอกว่าพี่ปันหัวอยู่เนี่ย
หนูบันไม่ได้ทำนะคุณทำเอง
ไม่จริงอะ น้องปันต้องเคลี้ยงขี้โคลนใส่หัวน้องเนี่ยก็น้องบอกปันหัวปันหัวอยู่อะ
พี่บันแม่กูกันนะ
ไม่ได้เรื่องละ
นั่นแหละ เอาปูน เอาปูนเอานี้เอาน้ำมา
ไม่ไหวเลย
ตัวไหน